อ่ะ จริงๆ ไม่ได้จะมาเล่นไอ้ Super Sus หรอก <laughs> แต่เสียงหายไปไหนก็ไม่รู้ มา โหมดพิเศษไปจัดอันดับ เล่น ผมต้องเบาเสียงในเกมนะ ไม่ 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 แป๊บนึงนะ เสียง แป๊บนึง แป๊บนึง ขอตั้งค่าเสียงแป๊บ อุ๊ย โอ๊ย เสียงดังเกิน
Ready to hunt?
อู้ อันเตอร์ อันเตอร์ มา โอเค เรียบร้อย เติมน้ำมัน โอ้โอ อะไรเนี่ยเพื่อน เจอศพที่ไหน
เจอศพที่ไหนครับ ผมเข้ามาในห้องไฟ คุณเจอศพที่ไหนครับ
เติมน้ำมันก่อน ไฟดับเราไม่สน โอเค ห้องไฟน่าจะมี ไม่มีแฮะ โอเค ไม่ค่อยไป เหลือเวลาอีกตั้ง 9 นาที ดูกล้องหน่อย โอ้โอ ศพใครอีกแล้วเนี่ย
เจอศพที่ไหนครับ เจอศพที่ไหน
เจอศพที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ เรายังไม่ทำ quest เลยเพื่อน ยังไม่ทำ quest อะไรเลย
นะผม skip ผม skip นะผม skip
สีแดงไหม
skip ครับผมก็ skip แดงไม่ต้องหรอก
สีแดง
เขาเจอ
ยังไม่ต้องโหวตใคร
เขาฆ่าอีกหรือเปล่า
skip ก่อน skip ก่อน ยังไม่ต้องโหวตใคร
Skip
skip ก่อน
skip skip
โอเคโอเค
skip skip skip
โอเค
มัน
skip ไว้นะ
มีโจ๊กเกอร์นะ skip เลย skip หมดเลย
อย่าโหวตมั่วมีโจ๊กเกอร์รอบนี้
ผมว่าสีม่วงเป็นโจ๊กเกอร์นะ อะ สีฟ้า สีฟ้า
ตึงไหมคุณ
โอ้
แม่กู
เออ
โย่เฮีย ฉันเบาไปหมดแค่เธอ
โย โย โยเฮ้โย เปิดพัดลมหน้าไมค์เนี่ยเฮ้ย เราจะได้เป็น
มีใครเรียกหมอไหม
โอ้ my god เราได้เป็นหมอ เข้าใจว่าทำไมเสียง intro มันดังจัง เฮ้ยมีคนเป็นอมองกุส ชุบชีวิตจากความตุยตุยตุย ต้องลากไปที่ห้อง med bay ใช่ไหม วิ่งเล่นกันหมด เฮ้ย เห็นปะเห็นปะ เอ้ยเห็นกันไหม เออ เครื่องปฏิบัติรั่วไหล น่าจะห้องนี้ ใช่ห้องนี้ เพื่อนเร็วรีบมากด โอ้ยนี่ไง เสียงหาย เสียงหาย เอาเสียงพูดยังมี
สวัสดี
อะไรใคร จอมตะกละ เขมือบ เขมือบเลยเหรอ โอ้ อ่าฮะ สวัสดี ที่ลึกลับ เฮ้ย เอาข้าหมด ที่ลึกลับหมดตัวเอง ทำ สีชมพู อุ้ยเปิดแล้วเหรอ
ข้ามก่อนไหม บทม่วง
ได้นะ ต้องเนียนๆ
บทม่วงบทม่วง ไม่งั้นก็บท
<laughs> ต้องเนียนๆไปก่อนไง ถูกคัดออก ตึมนี่ เรียบร้อยโอ้เพื่อนจับได้เนียนๆ
รู้ได้ไงวะ โอ้ เหนื่อยเลย
เราคือตัวเขมือบ
โอ้โห รู้ได้ไงน่ะ โอ้ข้าวขนาดนั้นไม่รู้ก็บ้าแล้ว โอ้โหเป็นต่อหน้าต่อตา
ถอดหน้าต่อตาใครไม่รู้บ้าง